สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch five ครับเวลาดีๆหนึ่งทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกันวันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับจะมาแนะนำเทคนิคกับการใช้งาน iPhone ครับกับสามวิธีดูเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่คงเหลือใน iPhone ที่เราควรรู้นะครับต้องบอกว่าเป็นเทคนิคพื้นฐานที่ผมใช้ในชีวิตประจำวันนะว่าเวลาจะเช็คเรื่องของแบตเตอรี่นะเช็คยังไงนะครับซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวนะและจริงๆก็ต้องบอกว่ามันมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ใช้งาน iPhone ในชีวิตประจำวันเนี่ยเรื่องของแบตเตอรี่เป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับถ้าแบตหมดแล้วจบเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าสามเทคนิคของผมนั้นมีอะไรกันบ้างไปชมกันเลยครับวิธีการดูเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ของผมนะครับวิธีแรกก็คือเข้ามาที่หัวข้อหน้า Control Center ครับก็คือเอามือปัดเลื่อนลงมานะครับก็จะเห็นด้านบนเลยครับว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ตอนนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็รูปแบตเตอรี่เห็นไหมหน้า Control Center ก็เป็นหนึ่งหน้าที่เราเข้ามาจำประจำนะวิธีการใช้งานนะครับก็เลื่อนลงมาปัดลงมาก็เจอเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดต้องบอกว่ามีง่ายกว่านั้นนะครับง่ายกว่านั้นก็คือให้แตะนะครับตรงกลางแล้วก็เพิ่มเป็น widget ครับเครื่องเครื่องหมายบวกครับกดเป็น widget แล้วก็เลื่อนลงมาหาหัวข้อตัวในส่วนของแบตเตอรี่ครับ widget นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาอยู่ที่ขนาดกลางนะครับขนาดกลางเนี่ยจะบอกถึงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะนะครับระดับกลางกดเข้าไปครับนี่ฮะก็จะบอกว่าตอนนี้เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ของตัวโทรศัพท์หรือแม้กระทั่งตัว Apple Watch อุปกรณ์ต่อพ่วงในกี่เปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ก็คือเป็นหน้าที่สองก็คือที่ใช้งานนะครับก็คือเพิ่ม widget เข้าไปนะครับ ส่วนอันที่สามเนี่ยนะครับก็คืออันใหม่ที่ผมเนี่ยเวลาใช้งานถ้าเกิดกรณีที่ มือไม่ว่างนะครับแล้วก็ไม่ไม่ต้องการให้เป็น widget พวกนี้มาเกะกะนะครับก็จะบอกว่า หวัดดี Siri แบตเตอรี่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์
แบตเตอรี่อยู่ที่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เห็นไหมครับ อันนี้ก็ใช้ผ่าน Siri ได้ด้วยซึ่งต้องบอกว่าคนส่วนใหญ่จะรู้แค่สอง สองอันแรกก็คือหนึ่ง Control Center นะครับก็คือเลื่อนลงมาอันที่สองก็คือตัว widget ใช่ไหมครับอันที่สามเนี่ยก็คือจริงๆต้องบอกว่า Siri นั้นสามารถช่วยเช็คได้นะอย่างตรงนี้เป็นประโยชน์นะครับกรณีที่เกิดเราไม่ว่างมาหันมาสนใจแต่เราอยากรู้ว่าตอนนี้แบตเตอรี่ของตัวเครื่องเราเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับก็สามารถใช้ผ่าน Siri ได้นะครับนี่เป็นสามขั้นตอนที่ต้องบอกว่าผมเองก็ใช้งานอยู่นะในเรื่องของการเช็คปริมาณเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ของ iPhone ที่ใช้งานกันอยู่ครับ แล้วนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับสำหรับคนที่ใช้งาน iPhone ที่มาฝากกันในวันนี้นะครับเชื่อว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ครับก่อนจะจากกันไปนะครับอยากสนับสนุนเราครับอยากให้กำลังใจเราครับช่วยกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch five ครับ